สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ วันนี้เราจะมาพิสูจน์หุ้นที่ แม้ จะมีเซียน VI ไปถือหุ้นอยู่นะครับก็ไม่ได้ทำให้กำไรของบริษัทมันเพิ่มขึ้นแต่อย่างใดนะครับตรงกันข้าม ก็ ยังทำตามที่ประกาศไว้ไม่ได้นะครับเป็นการ discredit หรือขาดความน่าเชื่อถือโดยผลของการกระทำของตัวเองอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากนะครับตัวเลขมันบอกชัดเจนนะครับ คราวนี้ก็นะครับหุ้นตัวนี้นะครับเขา เป็นอะไรยังไงนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเปิดเว็บไซต์ settrade.com แล้วก็ดูตามไปด้วยได้นะครับก็คือหุ้น LTH นะครับบริษัท Line Up Portal Solution จำกัดมหาชนนะครับหุ้นตัวนี้นะครับก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้อมูลบริษัทนะครับที่บอกว่านะครับ มันเป็นอะไรยังไงนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาดูสิทธิประโยชน์อีกทีหนึ่งนะครับ เราไปดูในส่วนของข้อมูลบริษัทก็ จะดูในส่วนของราคาพานะครับ ทุนจดทะเบียนนะครับชำระเต็มแล้วหรือยังไม่เต็มนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบคร่าวๆนะครับ พา50 บาทนะครับ พา50 บาทเนี่ยครับนโยบายการจ่ายปันผลนะครับก็คือ ในอัตราไม่น้อยกว่าร้อยละ10 ร้อยละ40ของกำไรสุทธินะครับ หลังจากสำรองอะไรต่างๆทุกอย่างละนะครับทุนจดทะเบียนก็108 ล้านกว่าอันนี้ก็ชำระไปแล้ว103 ล้านนะครับก็ยังเหลืออีกประมาณ5 ล้านนะครับ ที่ยังเป็นหนี้บริษัทอยู่นะครับยังไม่มีการเรียกชำระนะครับคราวนี้ จำนวนหุ้นก็คูณ2เข้าไปนะครับ103ก็เป็น206นะครับ206 ล้านหุ้นนะครับอันนี้ก็คือ ธุรกิจนะตัวนี้นะครับเป็นพวก จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคไม่ได้เป็นผู้ผลิตเองนะครับ ซื้อมาขายไปก็ไม่มีความโดดเด่นหรือว่าความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันนะครับเรามาดูนะครับ ปีนี้นะครับเขาว่ายังไงบ้างนะครับก็คือปี68ใช่ไหมครับ ปี68เนี่ย26 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ คราวนี้เขาประชุมกันเสร็จแล้วมติที่ประชุมก็นะครับงดจ่ายเงินปันผลเห็นไหมครับอันเนี้ยพวกเราก็เห็นชัดเจนเลยนะครับถ้า ประกาศว่าจะจ่ายปันผลนะครับ ตามข้อบังคับของบริษัทนะครับหลังจากสำรองอะไรหมดละนะครับ ว่าจะประกาศนะครับว่าจะจ่ายปันผลไม่น้อยกว่า40%อย่างเงี้ยอันนี้ก็คือผู้บริหารขาดความน่าเชื่อถือนะครับถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องประกาศไม่ต้องพูดนะครับเพราะว่ามีบางบริษัทนะครับนโยบายการจ่ายปันผลก็ชัดเจนเลยก็คือไม่จ่ายปันผลนะครับในตลาดหลักทรัพย์ไทยเรานะครับ ก็คือเป็นเน้นเป็น growth stock ไปนะครับสร้างมูลค่าเพิ่มโดยการทำกำไรแล้วก็ทำให้ ราคาหุ้นมันขยับไปตามมูลค่าหุ้นนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของหุ้นที่ไม่ จ่ายปันผลนะครับแต่ถ้าประกาศว่าจะจ่ายปันผลแล้วไม่จ่ายอันนี้ก็คือผู้บริหารขาดความน่าเชื่อถือประกาศว่าจะจ่ายปันผลแล้วทำให้ขาดทุนอยู่เรื่อยๆอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือผู้บริหารขาดความน่าเชื่อถือนะครับอันนี้ก็ เราจะมาดูว่านอกจากไม่จ่ายปันผลแล้วนะครับก็ยังมีการเพิ่มทุนอีกอย่างเงี้ยรบกวนผู้ถือหุ้นอีกมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับทั้งที่นะครับงบการเงินหรือข้อมูลนะครับทางการเงินเนี่ยเราไปดูในส่วนของข้อมูลทางการเงิน5ปีก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะในส่วนของ fact sheet นะครับรายละเอียดเพื่อนๆดูนะครับว่าเขาก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรนะครับเขาก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรมีกำไรนะครับในแต่ละไตรมาสอย่างเงี้ย แต่ทำไมต้องมาเพิ่มทุนรบกวนผู้ถือหุ้นอีกและที่สำคัญก็คือนะครับกำไรสุทธิต่อหุ้นเห็นไหมครับ มากกว่าปี66อีกนะครับ มากกว่าปี66อีกจะเป็นเท่าตัวเลยนะครับเติบโตเป็น100กว่าเปอร์เซ็นต์นิดๆตีไป 100% นั่นแหละนะครับ21 สตางค์นะครับปีต่อมา42ก็คือ 100% นะครับอันนี้ก็คือ 100% นั่นเองนะครับเห็นไหมครับรายได้ปีที่แล้วนะครับกำไรสุทธินะครับรายได้รวมนะครับปีนี้400กว่าล้านปีก่อนหน้านั้น229ล้านอย่างนี้นะครับกำไรสุทธิจาก30ล้านขยับมาเป็น80ล้านทำไมไม่จ่ายปันผลเนี่ยนะครับอันนี้เพื่อนๆก็ต้องดูละนะครับถ้าผู้บริหารบริษัทไหนขาดความน่าเชื่อถือเพื่อนๆก็ต้องไปดูเหตุผลนะครับว่าคำอธิบายของฝ่ายบริหารจัดการเขาว่าอย่างไงบ้างนะครับ เดี๋ยวนี้อันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณของเพื่อนๆนะครับสร้างผลตอบแทนนะครับให้กับผู้ถือหุ้นเป็นยังไงนะครับเห็นไหมครับสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นนี่เยอะนะครับแต่ว่า อันนี้เราก็ต้องดูน้ำใจของผู้บริหารด้วยว่าในเมื่อนะครับสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นได้ 23% จ่ายปันผลไหมอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็ต้องดูละนะครับ อย่างเงี้ยนะครับจ่ายปันผลไหมงดจ่ายปันผลอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือยังใช้ไม่ได้นะครับในความหมายตรงนี้แล้วก็หุ้นนะครับ มูลค่าหุ้นทางบัญชีเพื่อนๆดูนะครับ วิ่งขึ้นไป15 บาทอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ลงมานะครับเพราะว่าพูดได้แต่ทำไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับราคาก็จะ15 บาทลงมาเหลือ5 บาทอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ มูลค่าตามบัญชีเนี่ยเมื่อเทียบกับราคาแล้วแพงถึง10 เท่านะครับแพงถึง10 เท่าแต่ถ้าเป็นผู้ก่อการนะครับถ้าเทียบกับผู้จัดตั้งบริษัทเนี่ยถ้าจากตรงเนี้ยนะครับเพื่อนๆซื้อแพงกว่าเขาประมาณ30 เท่านะครับอันนี้ถือว่าแพงกว่าเขาเยอะมากๆนะครับก็น่าจะมีการเทขายนะครับจากราคา15 บาทกว่าๆลงกระทั่งเหลือลงมาตรงนี้นะครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงผู้ถือหุ้นใหญ่หรือไม่ต้องห่วงเจ้าของบริษัทละนะครับอันนี้ก็เราก็เป็นห่วงนักลงทุนด้วยกันนะครับถ้ามูลค่าหุ้นทางบัญชีระดับ3กว่าเนี่ยเราก็ไม่จ่ายปันผลนะครับอย่างเงี้ยนะครับขาดความน่าเชื่อถืออย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่แพงมากๆนะครับ รอให้ต่ำกว่า1ก่อนอย่างเงี้ยเพื่อนๆอาจจะกลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับณตอนนี้ก็คือยังใช้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็เพื่อนๆก็ต้องตรวจสอบพิจารณาด้วยตนเองนะครับเราไปดูในส่วนของ Fact Sheet กันนะครับMarket Cap ก็เล็กๆนะครับ 1,200 ล้านนะครับ แล้วคราวนี้ในส่วนของ ผู้ถือหุ้นนะครับอย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับก็จะมี เซียนธงสถาพรนะครับอันนี้ก็เป็นเซียน VI นะครับที่ผมบอกเพื่อนๆว่าแม้กระทั่งมีเซียน VI ไปซื้อถือลงทุนในหุ้นอยู่ก็ไม่ได้การันตีว่าบริษัทนั้น จะจ่ายปันผลไม่ได้การันตีว่าบริษัทนั้นจะมีกำไรไม่ได้การันตีว่าบริษัทนั้นจะให้ผลตอบแทนที่ดีต่อนักลงทุนนะครับที่ไปเข้าซื้อราคา15 บาท 12 บาทตอนนี้เหลือ5 บาทอย่างนี้นะครับจ่ายปันผลก็ไม่มีอย่างเงี้ยนะครับแล้วถามว่าผลตอบแทนจะมาจากช่องทางไหนนะครับถ้าไม่ใช่ปันผลถ้าไม่ใช่ส่วนต่างราคาแต่ตรงเนี้ยราคา มันจาก15 บาทกว่าลงมาเหลือ5 บาท 6 บาทอย่างเงี้ยนะครับหน้าราคาปิดตลาดวันนี้5 บาท 15เห็นไหมครับ คราวนี้ในส่วนของ สภาพคล่องทางการเงินเพื่อนๆก็ดูนะครับว่า นะครับมันเป็นยังไงนะครับสภาพคล่องนะครับถ้า CR สัก2เท่าขึ้นไปเนี่ยโอเคนะครับหนี้สินต่ำกว่า1โอเคนะครับ แล้ว สาเหตุที่มาเพิ่มทุนก็คือนะครับการไปกู้ยืมเงินจากสถาบันทางการเงินเนี่ยเขาไม่อนุมัติแน่นอนนะครับ คราวนี้จะออกหุ้นกู้ก็ไม่มีใครเอาอย่างเงี้ยก็มาลำดับที่3ก็คือต้องรบกวนผู้ถือหุ้นโดยการเพิ่มทุนนั่นเองนะครับในส่วนหนึ่งก็คือถ้าสภาพคล่อง2เท่าเนี่ยมันจะเอาไม่อยู่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าวงจรเงินสดเนี่ยเราดูนะครับว่ากว่าจะมีเงินไหลเข้าบริษัทเนี่ยเกือบ ตีไว้3เดือนนะครับอันนี้ 3 6 18 อันนี้เกือบ 6 เดือนอย่างเงี้ยนะครับกว่าจะมีเงินนะครับไหลเข้าสู่บริษัทเนี่ยใช้ระยะเวลาหลายเดือนมากนะครับฉะนั้นวงจรเงินสดเนี่ยนะครับมันเป็นตัวชี้วัดเลยว่าโอเคนะครับคุณกว่าจะเก็บหนี้ได้ใช้ระยะเวลา3 เดือน 3 เดือนกว่านะครับแต่ว่าต้องเอาไปชำระหนี้ก่อนนะครับ50 กว่าวัน 60 กว่าวันเนี่ยมันเร่งกว่ากันเยอะเลยนะครับอัตราเร่งของการต้องเอาเงิน ออกจากบริษัทเงินไหลออกจากบริษัทเนี่ยเร็วกว่าเงินที่เข้ามา ถึงมือบริษัทเนี่ยครับมาถึงบริษัทนะครับตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นที่มาของการจะต้องไปกู้ยืมเงินสถาบันแต่ว่าอันนี้เขาไม่อนุมัตินะครับออกหุ้นกู้ก็ไม่มีใครเอามันจึงมาตกนะครับความเดือดร้อนจึงมาตก ถึงมือของผู้ถือหุ้นนักลงทุนที่ไปซื้อถือลงทุนในหุ้นตัวนี้ก็คือมันจะมีการเพิ่มทุนเข้ามาอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับมีเซียน VI มาซื้อถือลงทุนอยู่ก็ไม่ได้การันตีว่านะครับบริษัททำธุรกิจแล้วจะมีกำไรเพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่แบบไม่มีความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันนะครับซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องดูว่าเพื่อนๆนะครับ ต้องดูว่านะครับเซียน VI ท่านนั้นๆไปซื้อถือลงทุนในหุ้นตัวนั้นน่ะอย่างมีนัยสำคัญหรือไม่นะครับโอเคถ้าจากลำดับ8นะครับเป็นลำดับที่2อย่างเงี้ยนะครับ ซื้อถือลงทุน 30% อย่างเงี้ยมีนัยสำคัญอย่างเงี้ยน่าสนใจนะครับแต่อันนี้ไม่ถึง 1% อย่างเงี้ยนะครับมันไม่มีความสำคัญอะไรเอ่ยนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นลักษณะของการให้เกียรตินะครับก็คืออาจจะเป็นลักษณะว่า ขอชื่อหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเอาไปประดับบริษัทให้ ดูดีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับแต่ว่าจะมาหลอกคนที่ประเมินมูลค่าหุ้นเป็นไม่ได้นะครับจะมาหลอกคนที่ ติดตามรับชมรับฟังช่องปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเป็นผู้ที่ฉลาดตัวเลขนะครับตีความตัวเลขนะครับใช้เหตุใช้ผลนะครับและก็เข้าใจนะครับพอเข้าใจปุ๊บก็สามารถที่จะควบคุมตัวเองไม่ต้องไปซื้อหุ้นตัวนี้นะครับตอน15 บาทตอน14 12 บาทอะไรแล้วแต่นะครับจนกระทั่ง5 บาทนี่ก็ยังไม่คู่ควรเลยนะครับยังไม่คู่ควรดังนั้นก็ราคาที่จะมีความน่าสนใจก็ต้องต่ำกว่ามูลค่าหุ้นทางบัญชีนะครับอย่างน้อยก็ price to book value เนี่ยจาก 10 ลงมาเหลือ 3 เนี่ยนะครับจาก 3 เนี่ยนะครับถ้าต่ำกว่า 1 เนี่ยสัก 0.5 อย่างเงี้ย 0.7 อย่างเงี้ยเพื่อนๆค่อยมาพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ฝากบอกเพื่อนๆนะครับให้พิจารณาตัดสินใจมีสติปัญญาในหุ้นขอเพื่อนๆมีความสุขนำการลงทุนสม่ำเสมอทุกๆท่านนะครับโชคดีในโลกแห่งการลงทุนขอบคุณครับ